ดวงวันอังคารที่ 16 กรกฎาคมค่ะ วันนี้ดวงดีที่สุดเป็นคนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ วันนี้จะได้โชคด้วยนะ ได้จากเลขทะเบียนรถก็ได้ค่ะ หรือว่าอายุของคุณพ่อ หรือว่าอายุที่เกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่ผู้ชายค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้มาทางโชคลาภนะ การงานก็เจริญรุ่งเรืองจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นค่ะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ ส่วนมากจะเจอเหตุการณ์แบบว่าซื้อแล้วเฉียดมาเฉียดไปไม่ถูกสักทีค่ะ หรือว่าเราเห็นเลขที่มันถูกบนแผงนะ แต่ว่าเราไม่ได้เอามาด้วยก็เลยรู้สึกเจ็บปวดมากๆค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ อย่าทุ่มเทเยอะมากจนเกินไปนะคะ ถ้าเกิดบางทีซื้อน้อยๆอาจจะมีโอกาสถูกมากกว่าก็ได้ค่ะ วันนี้ให้เล่นพอกรุบกริบก็พอค่ะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ โชคจะมาจากช่องทางโซเชียลต่างๆ เช่นเลขที่เราเห็นบนหน้าจอโทรศัพท์ หรือว่าเผลอไปเห็นเลขนู้นนี้ที่คนอื่นเขาโพสต์ทิ้งไว้ค่ะ แต่ว่ามันจะเยอะมากมายเลยนะคะ ให้เราตั้งมั่นที่เลขเดียวไปเลย แล้วเราก็ทุ่มกับเลขนั้นไปเลยค่ะ คนเกิดวันอังคารค่ะ วันนี้จะต้องพึ่งพาคนอื่น พึ่งโชคจากคนอื่นค่ะ เช่นซื้อแบบเป็นชุดมาแล้วก็หารกับเพื่อนค่ะ หรือว่าให้คนอื่นเขาหยิบให้เราก็จะมีโอกาสมากกว่า แต่ถ้าเป็นเราคนเดียวเพียวๆมันจะไม่ถูกแล้วอาจจะไปพาให้คนอื่นเขาเสียได้ก็มีนะคะ คนเกิดวันพุธค่ะ ลองลุ้นเลขเก่าๆ ดูเลขที่เราตามมาตลอดดูค่ะ หรือว่าอย่าลืมนะ พวกเลขเบิ้ลเลขตองอะไรต่างๆด้วยค่ะ แต่ถ้าวันนี้ถ้าจะไม่ได้โชคจากการถูกรางวัลนะ มันก็จะได้ของขวัญของฝากค่ะ คนเกิดวันพฤหัสวันนี้เน้นทำงานดีกว่าค่ะ งานเด่นกว่าเรื่องโชคลาภ งานจะมีโอกาสประสบความสำเร็จด้วย แต่ถ้าโชคลาภมันจะเหนื่อยๆในการพยายามนิดนึงก็เลือกเอาค่ะว่าจะไปในทางไหนดี